เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วครับสำหรับ All New Honda CR-V ใน Generation ที่ 6 ในบ้านเราครับ CR-V ใน Generation นี้ฮะคุณผู้ชมมีเกรดย่อยให้ทั้งหมด 5 เกรดด้วยกันครับ และใน 5 เกรดนี้มี 2 ขุมกำลังทางเลือกเครื่องยนต์ มันจะมีอะไรบ้างในคอนเทนต์คลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ CR-V ใน Generation นี้ฮะคุณผู้ชมขอเปิดเรื่องราคาก่อนเลย ส่วนตัวนะผมคิดว่าเขาทำราคามาค่อนข้างดีนะฮะคุณผู้ชมก็คือเริ่มต้นที่ 1,400,000 กว่าๆไปจบที่ตัวท็อปสุดในเครื่องยนต์ eHEV ครับที่ 1,729,000 บาท ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับเรามาดูในราคาเริ่มต้นแล้วก็เกรดเริ่มต้นรวมถึงเครื่องยนต์ในขุมกำลังทางเลือกเริ่มต้นฮะคุณผู้ชมมันคือเครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบนั่นเองครับใน 3 เกรดแรกหรือ 3 เกรดย่อยแรกนะครับคุณผู้ชมจะเป็นเครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบล้วนฮะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันเหมือนกันทุกอย่างนะครับในเกรดแรกหรือว่าเกรดเริ่มต้นของ CR-V ใน Generation นี้ฮะคุณผู้ชมชื่อรุ่นมันก็คือ Turbo EL 2 Wheel Drive นั่นเองครับซึ่งในราคา 1,419,000 บาทเนี่ยเป็นการขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับแล้วก็ในเกรดเริ่มต้นนี้จะเป็นรถยนต์ CR-V แบบ 5 ที่นั่งนั่นเองครับคุณผู้ชมต่อมาครับนั่นก็คือในเกรด Turbo ES 4 Wheel Drive 5 ที่นั่งเหมือนกันครับโดยมีราคาอยู่ที่ 1,599,000 บาทเท่านั้นครับและในเกรดนี้ครับถึงจะเป็นการขับเคลื่อน 4 Wheel ครับก็ยังเป็น 5 ที่นั่งนั่นเองครับในเกรดสุดท้ายหรือว่าในเกรดท็อปสุดของเครื่อง 1.5 Turbo ครับชื่อรุ่นมันก็คือ Turbo EL 4 Wheel Drive นั่นเองครับในเกรดท็อปสุดนี้ครับจะเป็น CR-V แบบ 7 ที่นั่งครับคุณผู้ชมเปิดราคาขายอยู่ที่ 1,649,000 บาทเท่านั้นครับต่อมาครับเป็นขุมกำลัง eHEV 2.0 Hybrid ครับคุณผู้ชมในเกรดแรกของเครื่องยนต์ไฮบริดครับชื่อรุ่นของเขาคือ ES 2 Wheel Drive 5 ที่นั่งเปิดราคาขายอยู่ที่ 1,589,000 บาทครับและในตัวท็อปสุดของเจเนอเรชันนี้ที่มีการจัดจำหน่ายในปีนี้นะครับนั่นก็คือ eHEV RS 4 Wheel Drive 5 ที่นั่งนั่นเองครับเปิดราคาอยู่ที่ 1,729,000 บาทครับคุณผู้ชมพูดโดยรวมนะฮะคุณผู้ชมก็คือในเรื่องของที่นั่งของ CR-V ในเจนนี้เนี่ยมันเป็นพื้นฐาน 5 ที่นั่งครับ และก็จะมีรุ่นเดียวเท่านั้น นั่นก็คือเกรดท็อปสุดของเครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบ นั่นก็คือรุ่น Turbo EL 4 Wheel Drive 7 ที่นั่งที่ราคา 1,649,000 บาทครับ นอกเหนือจากนั้นจะเป็น 5 ที่นั่งหมดเลยนะครับคุณผู้ชม โดยทั้ง 5 เกรดนี้ครับจะถูกแบ่งย่อยด้านขุมกำลังเพียงแค่ 2 อย่างนั่นเองครับไหนๆก็พูดถึงเรื่องขุมกำลังแล้วนะฮะคุณผู้ชมเรามาดูเรื่องเครื่องยนต์ก่อนเลยดีกว่าขุมกำลังที่เป็นเครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบครับคุณผู้ชมเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ Direct Injection Dual VTC ขนาด 1.5 ลิตรเทอร์โบครับมีพละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 190 แรงม้า แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 243 นิวตันเมตรนั่นเองครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ครับจะจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT ขับเคลื่อน 2 ล้อหน้า และก็ขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเองครับ อยู่ที่คุณผู้ชมเลือกเกรดไหนนั่นเองครับ ถ้าสมมุติเป็นเกรดเริ่มต้นก็จะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน แต่ว่าทำงานควบคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ขับเคลื่อน 2 ล้อเท่านั้นนะเป็นเครื่องยนต์ตัวเริ่มต้นนะครับ แล้วก็มีตัวท็อปสุดที่เป็น 7 ที่นั่งของเครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบครับคุณผู้ชม ต่อมาครับเรามาดูจุดขายกันนิดนึงนะฮะเรียกว่าจุดขายได้ไหมก็น่าจะได้นะครับคุณผู้ชมสำหรับเครื่องยนต์ 2.0 Hybrid iMMD นั่นเองครับเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ Atkinson Circle ขนาด 2.0 ลิตรทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวครับคุณผู้ชม เมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าครับจะรีดกำลังแรงม้าได้สูงสุดก็คือ 207 แรงม้า แล้วก็มีแรงบิดอยู่ที่ 335 นิวตันเมตรนั่นเองครับจับคู่ทำงานกับเกียร์อัตโนมัติแบบ eCVT ครับสามารถขับเคลื่อนได้ทั้ง 2 ล้อ และก็ 4 ล้อนั่นเองครับและแต่เกรดนะฮะคุณผู้ชม โดยเครื่องยนต์ไฮบริดตัวนี้ครับเขาเคลมอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ 20.8 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับถือว่าค่อนข้างสูงนะแต่ว่าการใช้งานจริงเนี่ยมันหลายปัจจัยใช่ไหมฮะคุณผู้ชมน่าจะทราบกันดี โดยรวมเครื่องยนต์ 2.0 แล้วก็มีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงประมาณนี้ผมก็คิดว่าค่อนข้างจะประหยัดแล้วครับคุณผู้ชม ต่อมาครับเรามาดูด้าน dimension นิดหนึ่งนะครับความยาวของ CR-V ใน generation ที่ 6 นี้ครับจะยาวที่ 4,694 มิลลิเมตรกว้างอยู่ที่ 1,864 มิลลิเมตรสูงอยู่ที่ 1,692 มิลลิเมตรและมีระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,700 มิลลิเมตรครับคุณผู้ชม ถ้าเทียบกับ gen เดิมคุณผู้ชมครับ All New CR-V ใน generation ที่ 6 เนี่ยจะยาวขึ้น 84 มิลลิเมตรกว้างขึ้น 9 มิลลิเมตรและก็สูงขึ้น 3 มิลลิเมตรครับ ระยะฐานล้อก็จะยาวขึ้น 38 มิลลิเมตรถามว่ามาจอดเทียบกันเนี่ยมันเห็นชัดเลยไหม มันไม่ชัดนะฮะคุณผู้ชมแทบจะใกล้เคียงเดิมเลยล่ะ พูดได้เต็มปากนะครับ คือยาวขึ้นกว่าเท่านั้นครับ แล้วก็ความกว้างความสูงเนี่ยมันหลักมิลเท่านั้นมันมองไม่เห็นแน่นอนครับคุณผู้ชมโดยรวมแล้วก็จะเป็น sizing เดิมนั่นเองครับ มีขุมกำลังทางเลือกที่น่าจะถูกใจแฟน Honda ครับ แล้วก็มีเกรดย่อยถึง 5 เกรดด้วยกัน เหมาะสำหรับทุกการใช้งานอย่างแน่นอนครับ นอกเหนือจากนั้นครับ CR-V ใน generation ที่ 6 ครับ มีโปรโมชั่นในการขายตอนเปิดตัวด้วยนะครับ ก็คือ CR-V ใน generation นี้ฮะคุณผู้ชมมาพร้อมกับการรับประกันคุณภาพ warranty ตัวรถนานถึง 3 ปีหรือว่า 100,000 กิโล และก็ขยายเพิ่ม Ultimate Care อีก 2 ปีหรือ 40,000 กิโลด้วยนะครับ ซื้อตอนนี้ฮะมีโปรโมชั่นดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.29%เท่านั้นครับ ฟรีค่าแรงเช็คระยะ 5 ปีหรือว่า 100,000 กิโล รวมถึงการรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดนาน 10 ปี โดยไม่จำกัดระยะทางด้วยครับ และรับประกันระบบไฮบริดนาน 5 ปี ไม่จำกัดระยะทางเช่นกันครับคุณผู้ชม ซื้อตอนนี้ตัดสินใจตอนนี้เนี่ยน่าจะค่อนข้างคุ้มนะฮะคุณผู้ชมคำว่า Honda เนี่ยเราไว้ใจได้อยู่แล้ว ตอนนี้มีงานมอเตอร์โชว์คุณผู้ชมครับ สามารถไปดูตัวจริงได้แล้วก็ test ride ดูได้นะครับเผื่อจะถูกใจใครหลาย ๆ คนนั่นเองครับ CR-V ทั้ง 5 เกรดนี้ฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะซอยย่อยให้แบบซอยยิกเลยว่าแต่ละรุ่นแต่ละเกรดเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไง และแต่ละรุ่นแต่ละเกรดมันน่าซื้อตัวไหนที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุด ติดตามพวกเราได้ที่ Autolism ครับ พวกเราจะมีข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์พร้อมเสิร์ฟให้คุณในทุกๆวันเลยครับ